แม่น้ำน่านไหลผ่านตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกมาหลายชั่วอายุคน ความสำคัญของแม่น้ำสายนี้ถูกลดบทบาทลงด้วยแสงแห่งความเจริญที่เข้ามา เหมือนกับตัวเมืองในจังหวัดอื่นๆ ที่สายน้ำถูกทิ้งร้างไว้เบื้องหลัง ที่ตลาดใต้ ตลาดสดยามเช้ากลางเมืองพิษณุโลก เต็มไปด้วยผู้คน ชาวเมืองสองแควนิยมรับประทานปลามาช้านาน แม่ค้าขายปลาจึงมีมากเป็นพิเศษ ปลาหลากหลายชนิดมีให้เลือกมากมาย ทว่าปลาธรรมชาติจากแม่น้ำน่านแห่งนี้มีไม่มากนัก ด้วยสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ปลาท้องถิ่นในช่วงนี้จึงมีเพียงปลาเล็กปลาน้อย ส่วนปลาใหญ่เป็นปลาที่เลี้ยงในกระชังและปลามาจากต่างจังหวัด
ตอนนี้มีแต่ปลาเลี้ยงหมดอะ
อืม
ปลามาเขาก็มาเลี้ยงอะไรก็เลี้ยง
อืม
จะไปหาปลาแม่น้ำอย่างสมัยก่อน ไม่ได้ครับ ไม่มีแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะ มันเบื่อ
เออ
ไอ้น้ำยาที่ว่าชาวไร่ชาวนาเขาทำนะฝนตกมามันก็ไหลมา
อืมอืม อืม
ไอ้พวกที่มาลงวงพาง
อืม
มันก็เบื่อ
อืม
หมดที่หมด
ทุกเช้าลุงเล็กจะออกเรือไปจับปลาที่ดักไว้ เป็นอุปกรณ์ดักปลาที่สร้างอย่างง่ายๆด้วยไม้ไผ่
ไม่มี <laughs>
ฤดูหนาวเป็นช่วงที่ได้ปลาน้อย แต่หากเทียบกับสมัยก่อนก็จะไม่น้อยเช่นนี้
ฝั่งนู้นอีก3ลูกไม่ได้เลาะเพราะปลาไม่มีขี้เกียจเลาะ ปลาดุก <laughs>
แต่เช้านี้ยังดีที่ได้ปลาดุก2ตัว แม่น้ำน่านกลางเมืองพิษณุโลก บัดนี้กลายเป็นที่ระบายน้ำทิ้งสำหรับคนเมืองไปแล้ว
มันมีตั้ง10กว่าท่อ10กว่าท่อนะท่อใหญ่ๆน้ำเสีย มันจะมี2ท่อใหญ่เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ท่อนี่ท่อ ถ้า ฝนตกนะโน่นจะดำถึงครึ่งแม่น้ำ
เมื่อความเจริญเข้ามา น้ำประปาเข้ามาแทนที่ ความสำคัญของแม่น้ำค่อยๆหายไป ถึงกระนั้นก็ยังคงมีคนหาปลาและอาศัยในเรือนแพ ท่ามกลางน้ำทิ้งที่ส่งกลิ่นคละคลุ้ง แม่น้ำลดความสำคัญเหลือเพียงที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ทำบุญปล่อยปลา และสนุกสนานไปกับงานประจำปีเท่านั้น
แถวนี้ลงซุ่มซ่ามไม่ได้แก้ว ร้านอาหารไม่ไหว โยนทิ้ง กินแล้วมันก็ขว้างมา ถ้าพูดถึง ถ้ามีปลาหน้าปลาขึ้นกลางคืนเลาะไม่ได้ย่านนี้ เดี๋ยวมาเอาขวดเบียร์ขว้างลงมา
ลุงเล็กนำปลาดุกที่ได้มาทำอาหารเช้า ย่างให้หอมกรุ่น พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว กับความสุขสำหรับครอบครัวคนหาปลาแห่งลำน้ำน่าน ใจกลางเมืองพิษณุโลกที่กำลังถูกลืม
ถึงหากินอย่างนี้ถ้า ไม่มีเรือชอตนะโอ้ ไปไกล อีลายเรือชอตเนี่ย คืนเนี่ยเกือบเต็มลำเรือเนี่ย ป่า โอ้
ว่านะมันได้หมดนะ
มันจี้ไปนี่ อยู่ขนาดอย่างต้นไม้ยังวิ่งปรี๊ดมาผิวน้ำวิ่งมาหาเลย มันมีตัวดูด
สมัยก่อนนี่มันมีความสุขไงบ้างพี่ตอนเด็กๆจับปลาเนี่ย
โอ้โหทำไงก็ได้ปลา นี่ทำไงก็ได้ปลา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ทำไงก็ไม่ได้ปลา
อืม